สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันในรายวิชาสังคมศึกษาเรื่องศาสนาน่ารู้กับคุณครู Arisa Sridee ค่ะ วันนี้เราไปเรียนกันในเรื่อง หน่วยที่หนึ่งนะคะ หน่วยแรกก็คือเรื่องศาสนากันดีกว่านะคะ ภาพนี้นะคะจะเป็นอยู่ในหนังสือสังคมศึกษาชั้นป .สาม นะคะ หน่วยที่หนึ่งเราจะเรียนกันในเรื่องศาสนานะคะ ที่นักเรียนควรรู้เนาะก็คือเรื่องศาสนาน่ารู้นะคะ ที่เราจะเรียนก็เกี่ยวกับความสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ ประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ชาดกต่างๆนะคะ ศาสนานะคะ สำคัญอย่างไรนะคะ บทบาทที่สำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ ก็คือการดำเนินชีวิตนะคะ จากภาพนะคะ สังเกตได้นะคะ การดำการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะคะ ภาพนี้จะเป็น พระสงฆ์นะคะกำลังจะพรมน้ำมนต์นะคะ ให้กับ น่าจะเกี่ยวกับการทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนาะ อันนี้นะคะภาพเด็กนักเรียนนะคะกำลังจะ ตักบาตรนะคะ อาจจะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็มีการให้ดอกไม้ด้วยนะคะ ถวายดอกไม้แก่พระสงฆ์นะคะ อันนี้ เป็นภาพเกี่ยวกับการ เข้าวัดนะคะทำทานทำบุญเนาะ อันนี้นั่งสมาธินะคะ การสร้างสรรค์นะคะ ผลงานทางวัฒนธรรมนะคะ อันนี้เป็นวัดนะคะ พระพุทธรูปนะคะ แล้วก็ภาพจิตรกรรมฝาผนังในการแกะสลักนะคะ อ่ะเราไปดู พุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะคะ โดยย่อๆกันดีกว่าเนาะ พระพุทธเจ้านะคะ ทรงบำ บำเพ็ญเพียรนะคะ นานถึงหกปีนะคะ บำเพ็ญทุกข กิริยานะคะ ก็คือการทรมานตนเองนะคะ แต่ก็ยังไม่บรรลุเนาะ พระพุทธเจ้าก็เลย ค้นพบทางสายกลางนะคะ ก็นี่เลยได้ ผจญกับมารด้วยนะคะ ก็คือค้นพบ ตรัสรู้อริยสัจสี่นะคะ อันนี้มาดูภาพกำลังผจญมารเนาะ พระพุทธเจ้าบำเพ็ญเพียรอยู่ด้วยการนั่งสมาธิที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ เพื่อละกิเลสต่างๆ แต่ว่าพวกพญามารเนี่ยนะคะ ก็เข้ามายุยงหลอกล่อนะคะ ให้พระพุทธองค์เนี่ยนะคะ หลงไปในทางกิเลสเนาะ แต่พระองค์ก็ไม่ทรงหวั่นไหวกับกิเลสตัณหานะคะ และพระองค์ก็ได้ตรัสรู้นะคะ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ และค้นพบนะคะ การหนทางพ้นทุกข์สี่ประการนะคะก็คืออริยสัจสี่ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะคะก็หรือว่าเรียกว่าวันวิสาขบูชานะคะ อันนี้ภาพปฐมเทศนานะคะปฐมเทศนากับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เคยดูแลพระพุทธเจ้าในช่วงแรกที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกขกิริยานะคะ การปฐมเทศนาครั้งแรกเรียกว่าการทำธรรมจักรกับปวัตนสูตรนะคะให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคนเนี่ยในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะ อ่ะต่อไปปรินิพพานนะคะก็คือตายนะคะพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะคะรวมพระชนมายุได้แปดสิบพรรษานะคะประสูตินะคะ พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานเนาะ อ่ะเรามาดูเรื่องพระไตรปิฎกกันบ้างนะคะ พระไตรปิฎกนะคะอันนี้ครูคุณครูคุณคุ้นว่าในแบบฝึกใบงานที่ให้ไปในครั้งแรกเลยน่าจะมีเรื่องนี้ด้วยนะคะพระไตรปิฎกนะคะแปลว่าตะกร้าสามใบนะคะหมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะแบ่งเป็นสามหมวดได้แก่พระวินัยปิฎกนะคะพระสุตตันตปิฎก พระอภิธรรมปิฎกนะคะพระไตรปิฎกนะคะก็จะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะเก็บไว้ นะคะให้กับผู้ที่สนใจแล้วก็พระสงฆ์นะคะได้อ่านนะคะก็จะเกี่ยวกับคัมภีร์ของพระพุทธพระพุทธเจ้านะคะก็จะแยกเป็นสามสามส่วนสามหมวดพระธรรมวินัยนะคะก็เกี่ยวกับคำสอนนะคะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติเกี่ยวกับความประพฤติข้อห้ามนะคะของพระสงฆ์นะคะพระสุตตันตปิฎกนะคะก็คือ เอ่อหมวดที่เกี่ยวกับธรรมเทศนานะคะก็คือบทเทศเอ่อบทพระธรรมนะคะบรรยาย นะคะต่างๆเนี่ยนะคะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเคยตรัสไว้นะคะซึ่งจะอยู่ในหมวดชาดกนะคะพระสุตตันตปิฎกเนี่ยก็คือเอ่อ พระพระสงฆ์เนี่ยนะคะก็จะหยิบยกนะคะเอามาเทศนาสั่งสอนประชาชนนะคะ พระอภิธรรมปิฎกนะคะหมวดนี้จะเกี่ยวข้องกับหลักธรรมนะคะที่อธิบายคล้ายๆหลักวิชานะคะไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลหรือ เหตุการณ์ใดๆก็เกี่ยวกับ ที่ที่เป็นบทสวดนะคะ อ่า ศรัทธาในพระรัตนตรัยนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันสามส่วนก็คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะคะเรียกว่าพระรัตนตรัยนะหรือเรียกว่าแก้วอันประเสริฐสามประการนะคะก็คือสิ่งที่ควรเคารพบูชาในพระพุทธศาสนามากที่สุดนะคะก็คือพระพุทธเจ้านะคะก็คือเป็นศาสดาของ พระพุทธศาสนานะคะก็ควรที่จะรำลึกพระคุณของพระพุทธเจ้านะคะอยู่เสมอเคารพบูชาและศึกษาประวัตินะคะของท่านและนำไปเป็นแบบอย่างนะคะพระธรรมนะคะก็ศึกษาเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ให้เข้าใจนะคะแล้วก็ส่งช่วยส่งเสริมให้ผู้อื่นเนี่ยนะคะมาฟังธรรมและปฏิบัติธรรมด้วยนะคะพระสงฆ์ก็คือสาวกของพระพุทธเจ้านะคะควรระลึกถึงคุณของท่านนะคะและบำรุงท่านด้วยปัจจัยสี่นะคะ แล้วก็ประพฤติตนเป็นคนดีนะคะตามหลักคำสอนของพระสงฆ์นะคะ ต่อไปโอวาทสามจะเป็น หัวใจนะคะของพระพุทธศาสนานะคะหลักธรรมนี้เรียกว่าโอวาทสามหรือโอวาทปาติโมกข์นะคะเป็นหัวใจของศาสนาพุทธนะคะหนึ่งก็คือการละเว้นความชั่วทั้งปวงนะคะ สองก็คือทำความดีให้ถึงพร้อมสามทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสการละเว้นความชั่วทั้งปวงจะต้องทำอย่างไรดีก็คือการปฏิบัติตามหลักเบญจศีลก็คือศีลห้านั่นเองนะคะทำความดีให้ถึงพร้อมต้องมีอะไรบ้างหลักธรรมไหนคือเบญจธรรมคารวสธรรมสี่กตัญญูกตเวทีนะคะต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมอัฏฐสามมงคลสามสิบแปดสังคหวัตถุสี่สติสัมปชัญญะนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักธรรมที่ทำให้เราเป็นคนดีและก็ทำความดีให้ถึงพร้อมได้นะคะสามก็คือทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนะคะก็คือการนั่งสมาธิแล้วก็เจริญสตินั่นเองนะคะ ต่อไป นะคะ พุทธศาสนสุภาษิตนะคะก็คือสุภาษิตสอนใจของ เอ่อที่พระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะเขาได้ให้ไว้นะคะ เป็นข้อคิดนะคะของพระพุทธศาสนานะคะที่นักเรียนควรศึกษาในชั้นนี้นะคะนักเรียนอ่านตรงนี้ออกหรือเปล่าเขามีคำอ่านให้ด้วยทะทะมาโนปิโย โหตินะคะทะทะมาโนปิโยโหตินะคะแปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะคะแสดงว่านักเรียนชั้นป .สาม ต้องเป็นผู้ให้ซะแล้วนะคะผู้ให้ไม่ว่าจะนะคะเป็นสิ่งใดย่อมแสดงออกถึงความเมตตากรุณานะคะต่อผู้รับให้ผู้รับเนี่ยเกิดความซาบซึ้งใจนะคะเกิดความรักต่อผู้ให้นะคะทะทะนาโมปิโยโหตินะคะอันนี้ก็มีความหมายด้วยนะคะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักอันนี้เป็นพุทธสุภาษิตนะทางพุทธศาสนาและมีอีกหนึ่งนะคะมีจุดๆอยู่ตรงข้างล่างด้วยเขาจะอ่านว่าอะไรนะมีคำอ่านตรงนี้ด้วยนะคะ โมก โข กัลยานิยาสาธุนะคะ โมกโขกัลยานิยาสาธุ นะคะ ก็คือแปลว่าการเปล่งวาจางามยังประโยชน์ให้สำเร็จนะคะ การเปล่งวาจางามยังประโยชน์ให้สำเร็จนะคะ ก็คือเมื่อเรานะคะต้องการทำงานร่วมกับผู้อื่นน่ะ เราจะต้องรู้จักวิธีการพูดให้เหมาะสมนะคะ เพื่อให้งานที่ทำเนี่ยบรรลุนะคะ อันนี้ก็เป็นพุทธสุภาษิตที่คุณครูได้ยกเอามานะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ อ่ะไปดูต่อ ศาสนาบุคคล ศาสนาวัตถุนะคะ และศาสนสถานของศาสนาต่างๆ มีพระพุทธศาสนา ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาฮินดูนะคะ ศาสนาบุคคลก็คือบุคคลที่ทำหน้าที่สืบทอดศาสนานะคะต่างๆ ศาสนาพุทธก็คือพระสงฆ์ ศาสนาคริสต์คือบาทหลวง ศาสนาอิสลามเรียกว่าอิหม่าม ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเรียกว่าพราหมณ์นะคะมาดูศาสนาวัตถุบ้าง หมายถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือเป็นสิ่งที่เคารพบูชานะคะ ศาสนาพุทธคือพระพุทธรูปนะคะ ศาสนาคริสต์คือไม้กางเขน ศาสนาอิสลามไม่มีสิ่งที่เคารพบูชานะคะ เกี่ยวกับศาสนาเนาะ ศาสนา พราหมณ์ฮินดูนะคะ ก็คือเทวรูปนะคะ ศาสนสถานบ้างนะคะ ก็คือสิ่งก่อสร้างที่ใช้ประกอบพิธีกรรมนะคะ เกี่ยวข้องกับศาสนานะคะ เช่น พระพุทธศาสนาก็คือวัดโบสถ์วิหาร ศาสนาคริสต์ก็คือคริสตจักรนะคะ ศาสนาอิสลามนะคะ ก็คือมัสยิด ศาสนาฮินดูนะคะ ก็คือเทวสถานนะคะ ก็อันนี้ก็ศาสนาต่างๆมีทั้งหมดสี่เอ่อสี่ศาสนาที่เราควรเรียนนะคะ ก็คือพระพระพุทธศาสนา ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และศาสนาฮิน พราหมณ์ฮินดูนะคะ ศาสนาพุทธนะคะศาสนาบุคคลก็คือพระสงฆ์ พระพุทธรูป วัดโบสถ์วิหาร ศาสนาคริสต์ก็คือมีบาทหลวง ไม้กางเขน คริสตจักรนะคะ หรือเรียกว่าโบสถ์คริสต์นั่นเองนะคะ ศาสนาอิสลาม อิหม่ามนะคะ และมัสยิดนะคะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีพราหมณ์ เทวรูป และเทวสถานค่ะ อ่ะ จะจบแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบอย่างการทำความดีนะคะ และชาดกที่คุณครูได้เอามาให้นะคะ ซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนสังคมศึกษา อันนี้เป็นตัวย่อๆนะคะ ว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ พุทธสาวกก็คือสามเณรสังกิจจะอันเนี้ย อันนี้เป็นในเมื่อตอนพุทธกาลของพระพุทธเจ้านะคะ ได้ ได้กล่าวไว้เนาะสามเณรนะคะมีการช่วยเหลือพระสงฆ์พระภิกษุสงฆ์เนี่ยสามสิบรูปให้รอดพ้นจากโจรห้าร้อยคนออกจากป่าได้นะคะคุณธรรมของสามเณรสังกิจจะเนี่ยนะคะก็คือความกล้าหาญความเสียสละนะคะแล้วก็ความสามัคคีของเหล่าพระสงฆ์นะคะก็จะมีชาดกที่เราต้องเรียนกันในสองเรื่องก็คืออาราม ทูสะทูสกชาดกนะคะอารามทูสกชาดกนะคะเกี่ยวกับผู้ดูแลสวนวานให้ลิงดูแลและรดน้ำต้นไม้นะคะแต่ลิงเนี่ย เขาไว้ใจคนผิดเนาะให้ลิงดูแลลิงก็เลย เอ่อเด็ดต้นไม้นะคะถอนรากถอนโคนเอามารดน้ำต้นไม้เลยต้นไม้ก็เลยตายนะคะเรื่องนี้ก็เลยสอนว่าการฉลาดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เลยไม่นำความสุขมาให้นะคะแล้วก็ควรศึกษาให้รู้จริงก่อนลงมือปฏิบัติเนาะ และอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับมหาวานิชชาดกนะคะเกี่ยวกับเรื่องพ่อค้า เกวียนนะคะที่โลภมากนะคะเรื่องนี้พ่อพ่อค้าเกวียนเนี่ยนะคะไปเจอต้นไม้ที่มีความอัศจรรย์มากนะคะ กิ่งกิ่งก้านใหญ่ตัดกิ่งหนึ่งเจอแก้วแหวนเงินทองตัดกิ่งที่สองเอ่อเจอเงินนะคะแล้วก็ตัดกิ่งที่สามเจอหญิงสาวนะคะก็เลยคิดจะตัดกิ่งสุดท้ายนะคะ คิดว่าจะได้ทรัพย์สินมากมายพอตัดไปกลายมาเป็น พญานาคนะมา ลบราค่าฟันกับคนโลภนะคะเรื่องนี้นะคะสอนให้รู้ว่าโลภมากมักราบหายและก็ควรพอใจในสิ่งที่ตนเองมีนะคะควรกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะ ค่อยเรียนกันเมื่อเจอเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ชาวพุทธตัวอย่างบ้างนะคะมีสองพระองค์ก็คือสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะพรหมรังสีนะคะอดีตเจ้าอาวาสวัดระฆังโคสิตารามเนาะคุณธรรมที่ควรยกย่องก็คือความขยันหมั่นเพียรในการเล่าเรียนนะคะและก็ความมีเมตตาต่อผู้อื่นนะคะท่านพุทธจารย์โตนะคะชอบศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาธรรมะนะคะ อ่ะต่อไปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะเป็นมหากษัตริย์นะคะพระองค์เดียวแห่งกรุงธนบุรีเป็นแบบอย่างที่เราควรเรียนรู้นะคะก็คือท่านมีความคุณธรรมที่ท่าน ให้เราควรยึดถือและนำไปเป็นแบบอย่างก็คือความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวนะคะและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ มารยาทชาวพุทธนะคะ การปฏิบัติตนนะคะการรับสิ่งของ นะคะกับพระสงฆ์นะคะการสำรวมนะคะการสนทนากับพระภิกษุนะคะก็ต้องพนมมือตลอดนะคะการต้อนรับผู้มาเยือนนะคะก็ต้อนรับเอาใจใส่นะคะผู้มาเยือนหรือแขกนั่นเองนะคะการสำรวมกิริยาวาจาเมื่อนะไปทำบุญไหว้พระไม่เสียงดังไม่พูดคุยนะคะการไม่ลุกไปมาในขณะที่ทำพิธีกรรมสงฆ์อยู่เนาะการแต่งกายนะคะก็แต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะคะไปเข้าวัดเนาะ การดูแลรักษานะคะก็คือ ดูแลทำความสะอาดศาสนสถานศาสนวัตถุนะคะที่เรานับถือเนาะแล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะของวัดต่างๆนะคะ ศาสนาพิธีนะคะ พิธีกรรมทางศาสนานะคะเอาไปแล้วนะคะไม่ทันนะคะก็เป็นสิ่งที่ศาสนิกชนที่ดีนะคะควรเรียนรู้นะคะและปฏิบัติให้ถูกต้องก็คือการอาราธนาศีลสมาทานศีลนั่นเองนะคะ อ่าอันนี้นะคะเป็นน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายเนาะศาสนาพิธีนะคะการจัดโต๊ะหมู่บูชานะคะจัดบูชาโต๊ะหมู่บูชาพระรัตนตรัยนะมีอยู่หลากหลายรูปแบบตามพิธีต่างๆอันนี้คุณครูจำได้ว่าให้นักเรียนวาดโต๊ะหมู่บูชามานะคะบางคนวาดรูปได้อย่างสวยงามบางคนวาดเป็นแค่กรอบๆให้ครูเองนะคะไม่เป็นไรเรามาดูกันนะคะการจัดโต๊ะหมู่บูชาแบบห้านะคะ อ่านี่มีตัวอย่างให้ดูนะคะการจัดโต๊ะหมู่บูชาแบบเจ็ดนะคะ การจัดโต๊ะหมู่บูชาแบบเก้านะคะ อ่ะ รูปแบบนะคะต่างๆนะคะก็คือการจัดโต๊ะหมู่บูชานะคะพระนั่นเองนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะที่อยู่บนสุดเลยแล้วก็ ดอกไม้หรือพานพุ่มนะคะแล้วก็มีธูปเทียนอยู่ข้างล่างนี้นะคะ เรียกว่าการจัดโต๊ะหมู่บูชานะคะมีแบบห้าแบบเจ็ดแบบเก้าอ่ะรายละเอียดปลีกย่อยนะคะเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้กันเนาะ การแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ อ่าก็จะมี เตรียมพร้อมดอกไม้ธูปเทียนนะคะนั่งต่อหน้าพระสงฆ์นะคะแล้วก็ กล่าวคำอาราธนาศีลสมาทานศีลต่างๆนะคะ การพัฒนา จิตนะคะ ตามพระพุทธศาสนาอันนี้สำคัญมากเลยก็คือการสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตานะคะการฝึกสมาธิในการอ่านฟังคิดถามเขียนนะคะการเรียนนั่นเองนะการฝึกการยืนเดินนั่งอย่างมีสตินะคะการฝึกสมาธิเบื้องต้นด้วยการนับลมหายใจหายใจเข้าหายใจออกอันนี้ก็คือการนั่งสมาธินั่นเองนะคะ อ่ะ ศาสนานะคะเป็นรากฐานสำคัญนะคะของวัฒนธรรมไทยนะคะมีหลักธรรม นะคะแบบอย่างการทำดีนะคะตลอดจนพิธีกรรมต่างๆนะคะให้เรานำไปปฏิบัตินะคะเพื่อดำดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข อ่า วันนี้นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามก็ได้เรียนรู้เรื่องศาสนาพิธีน่ารู้กันไปแล้วนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะกดถัดไป เพื่อไปทำข้อสอบห้าข้อกันดีกว่านะคะไม่ยากนะคะว่านักเรียนนะคะจะสามารถ ทำข้อสอบเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะเกี่ยวกับศาสนาพิธีได้กี่ข้อวันนี้คุณครูอริสาขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะติดตามกันในคลิปวิดีโอต่อไปได้เลยสวัสดีค่ะ